ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมแจก Minecraft เวอร์ชัน 1.17.0.5 หรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ สามารถสมัคร Xbox เล่นกับเพื่อนคุณได้ตามสบายเลยนะครับ เล่นได้แน่นอนภาคนี้ผม ก็ลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ เล่นได้นะ ผมทดสอบแล้วครับผม ไปดูวิธีโหลดกันเลยครับ ตัดมาที่ Google นะครับ ผมก็กดลิงก์มาจะเป็นสภาพแบบนี้นะ ก็ให้ทุกคนกดตรงสีฟ้าๆ ที่ผมขีดให้ดูนะครับผม ครับ กดไปเลยครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ช้า โทรศัพท์ช้า เน็ตช้าด้วย กดตรงฟ้าๆ อีกรอบครับ ตรงที่มีคำว่าดาวน์โหลดนะครับผม ก็ถ้าทุกคนโหลดเสร็จแล้วก็กดติดตั้งเล่นได้ตามปกติ แล้วก็สมัคร Xbox นะครับ ถ้าจะเล่นกับเพื่อนครับผม